สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคนรวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาแนะนำแอปตอบแบบสอบถามออนไลน์นะคะ สายฟรีทำได้นะ ส่วนการดาวน์โหลดแอปและการทำงานเป็นยังไงตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับแอปที่แอดจะแนะนำในวันนี้นะคะ มีชื่อว่า AttaPoll นะคะ เป็นแอปตอบแบบสอบถามออนไลน์นั่นเองนะคะ สายตอบแบบสอบถามไม่ควรพลาดเลยนะคะกับแอปนี้นะ ส่วนวิธีการทำงานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เขาก็จะเป็นตอบแบบสอบถามทั่วไปนะคะ เกี่ยวกับชีวิตของเรานะคะ ชีวิตประจำวันประวัติของเรานั่นเองค่ะ ว่าเรามีครอบครัวไหมแต่งงานไหมซื้อของอะไรบ้างประมาณนี้ค่ะ ส่วนวิธีการดาวน์โหลดนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ ก็จะมาเจอหน้านี้นะ จากนั้นให้เรากดตรงนี้เลยนะคะ มันก็จะลิงก์ไปที่ Play Store นะคะ เราก็กดติดตั้งได้เลยนะคะ เมื่อกดติดตั้งแอปมาไว้ในเครื่องแล้วนะคะ หน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ให้กดเข้าไปเลยนะคะ ส่วนใครที่สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือก็กรอกตามที่เขาถามนะคะ อายุเท่าไหร่ ผู้หญิงหรือผู้ชายแต่งงานหรือยังประมาณนี้นะคะ ถ้ามีแบบสอบถามเข้ามามันจะขึ้นมาแจ้งเตือนในโทรศัพท์ของเรานะคะ เราก็รีบเข้ามาทำนะคะ แต่ตอนนี้งานไม่มีแล้ว เพราะช่วงนี้แอดยุ่งๆก็เลยไม่ค่อยได้เข้ามาทำ คนอื่นเขาก็เลยทำไปก่อนนะคะ ส่วนแอปนี้ ถอนเข้า PayPal นะคะ แล้วก็เข้า Bitcoin นะคะ เราจะเลือกเป็น Ethereum นะคะ PayPal นี่ 100 บาทนะคะ ส่วนถอนเข้า Ethereum ก็ 1,400 บาทนะ อันนี้แอดใกล้ถึงแล้วนะคะ เพิ่งจะได้ 89 บาทนะคะ เหลืออีกนิดเดียวก็ถอนได้นะคะ ใช้เวลาในการถอนก็ไม่นานนะคะ ถ้าทำยอดครบ 100 บาทก็กดถอนได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ ก็จะเป็นลิงก์แนะนำเพื่อนนะคะ แนะนำเพื่อน1คนก็จะได้20 บาทนะคะ ก็เยอะนะคะสำหรับใครที่เป็นสายแนะนำเพื่อนนะ ก็จะได้20 บาทมันก็จะถึงยอดเร็ว ในส่วน งานตอบแบบสอบถามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปไหนก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะทำงานคล้ายๆกันนะคะ ก็คือ เวลาเรากรอกประวัตินี่นะคะ ก็คือแบบว่าถ้าเราอ่ะจะ ให้เป็น บุคคล ที่อายุ 20 หรือ 25 30 หรือเป็นวัยทำงาน 40 ประมาณเนี้ย ก็ ให้จำว่าเรากรอกประวัติ อันไหนไปนะคะ อาจจะเป็นผู้หญิงอายุ 30-40 แต่งงานแล้วมีลูก2คน เงินเดือน 30,000 ถึง 40,000 ประมาณเนี้ย ไม่ว่าจะเป็น เว็บแบบสอบถามอันไหนเราสามารถโกหกได้นะคะ แต่ว่าเราต้องจำให้ดีว่าเรากรอกอะไรให้เขาไปนะคะ เพราะเวลาที่เราลงประวัติกับเขาอะ แล้วเขาก็จะจำเราไว้นะ พอมีแบบสอบถามจากบริษัทที่เขามาจ้าง เว็บนี้ที่มาให้เราทำงานให้เขาเนี่ย เขาก็จะดูเลยว่ากลุ่มคนไหนที่มีอายุเท่านี้เท่านี้ เขาก็จะส่งมาให้เรานะคะ ส่วน บางบริษัทเขาก็อยากได้กลุ่มคนที่อายุ 18 ปี บางบริษัทเขาก็อยากจะได้กลุ่มคนอายุ 30 ปี 40 ปีประมาณนี้ค่ะ ก็คือโกหกได้แต่ว่าให้จำให้ได้ว่ากรอกประวัติไว้ยังไงนะคะ สำหรับแอปนี้สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ ยังไม่เคยทำนะคะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ด้านล่างนะคะ ส่วนบัญชี PayPal ก็คือตอนนี้เขายังไม่เปิดให้สมัครใหม่นะคะสำหรับคนที่ ยังไม่ได้สมัครนะคะ ต้องรอก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดช่วงให้ประเทศไทยสมัครตอนเดือนมีนาหรือเปล่านะคะ ได้ยินคร่าวๆมาว่า จะเปิดให้สมัครตอนช่วงเดือนมีนานะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีบัญชี PayPal อยู่แล้วก็ สามารถทำ แอปแนวนี้นะคะทำแบบสอบถามนะคะ ก็สะสมเข้าบัญชี PayPal นะคะ แล้วก็พอถึงยอด 5,000 ก็ถอนเข้าบัญชีธนาคารนะคะ หรือใครที่อยากจะแลกกับ อยากจะแลกก็สามารถหาแลกตามเพจได้นะคะ แต่การแลกก็คือต้องดูดีๆ ดูให้ มั่นใจว่าเพจนั้นน่ะแลกจริงนะคะ เดี๋ยวจะโดนโกงนะคะ เพราะว่า พวกที่หากินกับเพจพวกนี้ก็มีเยอะนะคะ ต้องดูดีๆ ดูที่น่าเชื่อถือได้นะคะ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่อยากจะลองทำ แอปแนวนี้นะคะ แอปตอบแบบสอบถามนะคะ มันไม่ยากเลยนะคะ แรกๆเลยแอดก็ทำไม่เป็นเหมือนกันเนาะ ตอบผิดตอบถูก เดี๋ยวทำไปบ่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะชินเองนะคะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ยังไม่เข้าใจว่าควรจะ ตอบอะไรดียังไงดี เดี๋ยวสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปแอดได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่ทำเป็นอยู่แล้วก็คงจะไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่า แอปตอบแบบสอบถามที่หลายๆเว็บน่ะมันก็ทำคล้ายๆกันค่ะ ก็คือก็จะถามเราว่า ในช่วง1เดือนเราไปทานอาหารนอกบ้านไหม เราไปทานที่ร้านไหน และเราชอบซื้อของอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็รายได้ของเรารายได้ส่วนตัวเท่าไหร่ รายได้ของครอบครัวเท่าไหร่ รายได้หลักมาจากใคร เราเป็น คนหาเงินหลักไหม แล้วก็ว่า บ้านของเราเนี่ยเป็นบ้านเช่าหรือว่าตึกหรือว่าอพาร์ตเมนต์อะไรประมาณนี้แหละค่ะ ก็คือถามเกี่ยวกับ ชีวิตประจำวันของเราอุปโภคบริโภคอะค่ะ มันก็คือเป็นสิ่งที่ใกล้ตัวเรา มันก็คงไม่ยากนะคะ แต่แอดก็อยากจะบอกไว้ว่าสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็คือมันไม่ยากเลยสมัครแล้วก็ กรอกตามที่เขาถามมานะคะ เขาถามอะไรมาแล้วก็ตอบไป แต่ที่จะให้ ไม่ลืมเลยก็คือต้องจดไว้นะคะว่าแอปนี้เรากรอกอายุเท่าไหร่นะคะ มีประวัติอะไรบ้าง มีครอบครัวหรือยังไร ได้ต่อเดือนเท่าไหร่ประมาณนี้นะคะ ก็จดไว้นะคะ ส่วนในแอปแบบสอบถามแอดก็มีเยอะเหมือนกันนะคะ มีหลายเว็บที่แอดทำนะ เดี๋ยวคลิปหน้าแอดจะมา แนะนำอีกแอปหนึ่งนะคะ ซึ่งมันก็เงินเข้าเร็วมากเหมือนกันนะ ก็คล้ายๆกับแอปนี้ละค่ะ โอเคค่ะ สำหรับสมาชิกท่านไหน ที่อยากจะลองทำดูเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนะคะ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่มีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยค่ะ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่ทำไม่เป็นหรือไม่อยากทำก็ แล้วแต่นะคะ แอดไม่ได้บังคับนะ เพียงแต่แอดแนะนำว่ามันยังมีอีกแอปหนึ่งที่น่าสนใจที่ทำเงินได้จริงนะคะ โอเคค่ะ ก่อนจากกันไปในวันนี้ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ